ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง เอ็ม สามสิบห้า Thailand นะครับเดี๋ยววันนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาเอาเจ้า เอฟ คิว สิบห้า อ่ายักษ์เล็กของเรา พอดีหม้อแบตไม่มีนะครับคันนี้เพราะว่าเอาปกติก็จะมีหม้อแบตหมด แต่คันนี้รถขนไก่ของเราแบตเสื่อมแล้วก็ลัก ของไอ้พวกนี้ไป เลยเอาของคันกลางนะไปก็เลย เลยไม่มีหม้อแบตแต่เป็นเครื่องยนต์ที่ติดง่ายนะครับ ยังไงเดี๋ยวจะนั่นให้ดูเดี๋ยวช่างหอมขยับ เหมือนเดิมไม่ต้องไปสนใจข้างหลัง เดี๋ยวเอาไอ้นี่คล้องเอาเหมือนเดิมมันตะขอเดียวกันแหละ อ่าเดี๋ยวเราเก็บภาพ ดูที่ว่าไม่มีหม้อแบตเลย มันเป็นเครื่องยนต์รุ่นเก่าครับไม่มีหัวเผา อย่างเจ้าฮัมวี่น่ะเครื่องฮีโน่ตัวนั้นมัน มีการเผาหัวนะครับ อ่าเครื่องยนต์ที่ เผาหัวเนี่ยเขาเรียก indirect ก็คือมีห้องเผาไหม้ต่างหากห้องเล็กๆแต่ถ้าฉีดตรงเลยเนี่ยเขาเรียก direct เดี๋ยวได้ช่างหอมกระตุกให้นะครับ รถ เป็นตากล้องหน่อย มาเป็นตากล้องหน่อย เอามา ล้อตรงล้อตรง ล้อตรงมา ตรงมาล้อตรงล้อตรง ล้อตรง หักซ้ายหน่อย มาอีก อะไร อ่ะมา เดี๋ยวเราจะให้น้องรถนะครับสาวสวย มา มารถมาจับ เร็วๆ มือนิ่งๆนะ
อ่ะ <laughs> อืม ถ่ายแล้ว นี่ทำ พอ ติด ไม่ทำ